วันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งเพื่อนๆนะฮะในตอนนี้ทางช่องของเราก็ได้มีระบบสมัครสมาชิกเพื่อที่จะสนับสนุนถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถสมัครมาเป็นสมาชิกช่องได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเทคนิคเพิ่มพลัง ซี พี สำหรับมือใหม่ อี พี ที่สี่แล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมาสร้างอุปกรณ์ระดับ Chaos กันตามที่เพื่อนๆหลายคนแนะนำมานะฮะว่าสร้างยังไงหาของจากที่ไหนบ้างก็ไปรับชมกันเลย เพื่อนๆสามารถดูคลิปของ อี พี อื่นๆได้ที่ description ที่มุมขวาบนนะฮะหรือที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับอุปกรณ์ Chaos สามารถสร้างได้ที่เมนูรูปค้อนเหมือนเดิมเลยนะครับโดยจะอยู่ในหน้าแรกเลย ในการสร้างอุปกรณ์ Chaos จะใช้ของสามอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง อุปกรณ์ชมพูระดับ V ขึ้นไปนะฮะ สอง หิน Chaos ใหญ่ สาม ชิ้นส่วนมิติ เราก็มาดูกันเลยนะฮะว่าของสร้างแต่ละอย่างหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ ของที่ใช้สร้างอย่างแรกก็คืออุปกรณ์ระดับชมพูนะฮะอันนี้ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะรู้วิธีสร้างกันอยู่แล้วนะครับไอเทมสร้างอย่างที่สองหิน Chaos ใหญ่สามารถหาได้สามวิธีดังนี้ หนึ่ง ซื้อในตลาดประมูลนะฮะวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายและไวที่สุดนะครับตอนนี้ราคาหิน Chaos ตกลงมามากๆแล้วนะฮะจากเม็ดละ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหลือแค่ สองหมื่นสองพัน ล้านเองนะครับ สอง หาได้จาก drop ในพื้นที่บาเลเซียใต้ตะวันออกและคามาซีเวียนะฮะซึ่ง drop ค่อนข้างยากมาก สาม นำเศษหิน Chaos นะฮะจำนวนหนึ่งร้อยเม็ดมารวมเป็นหิน Chaos ใหญ่ได้ที่เมนูค้อนตามภาพเลยนะฮะเศษหิน Chaos ก็จะ drop จาก monster ในพื้นที่บาเลเซียใต้ตะวันออกและคามาซีเวียนะฮะ drop rate จะอยู่ที่กลางๆไม่ยากมากหรือจะ drop จาก World Boss มูลค่านะฮะซึ่งจะเกิดทุกวันอาทิตย์เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบ และยังได้จาก quest เติบโตเพื่อนๆจะต้องเก็บความรู้เมืองนั้นๆให้ครบตามที่กำหนดก็จะได้เป็นของรางวัลนะฮะหรือจะได้จาก quest หลักในพื้นที่บาเลเซียใต้อีกด้วยนะครับไอเทมสร้างอย่างที่สามนะฮะชิ้นส่วนมิติโดยหลักก็จะหาได้สองวิธีดังนี้นะฮะ หนึ่ง แลกซื้อได้ที่ร้านค้าฮาดูมนะฮะภายในเมืองในราคา สองพันห้าร้อย เหรียญก็จะได้หนึ่งชิ้นนะครับเหรียญฮาดูมเพื่อนๆสามารถหาได้จาก monster ในพื้นที่ฮาดูมทั้งหมดเลยนะฮะและที่วิหารหินดำทะเลทรายนะครับ สอง นำอุปกรณ์ระดับแดงหรือชมพูนะฮะไปย่อยที่ภูตดำก็จะได้ชิ้นส่วนมิติเหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมก่อนสร้างนิดนึงฮะชิ้นส่วนมิติที่จะสร้างถ้าเป็นอุปกรณ์เอลิออนนะฮะจะใช้หกร้อยชิ้นในการสร้างนะครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ฮาดูมจะใช้แค่สองร้อยชิ้นนะฮะก่อนสร้างเพื่อนๆจะต้องลบ option ที่อยู่ในอุปกรณ์ระดับชมพูออกให้หมดทั้งสี่แถวเลยนะฮะจึงจะสามารถ craft อุปกรณ์ Chaos ได้นะครับ เมื่อสร้างอุปกรณ์ Chaos เสร็จแล้วต่อมาก็คือการ Awake อุปกรณ์ Chaos นะครับสามารถ Awake อุปกรณ์ Chaos ได้ที่ลุง Blacksmith ภายในแคมป์ของเราเลยนะครับโดยจะใช้ชิ้นส่วนมิติ ยี่สิบ ชิ้นและเงิน สี่สิบ เอ็ม ในการสร้างนะครับ ต่อมาก็คือการเสริมออปชันให้กับอุปกรณ์ Chaos นะครับ ให้ไปที่เมนูภูตดำแล้วเลือกไอคอนด้านล่างขวาสุดเลยนะฮะ หลังจากเพื่อนๆ awake อุปกรณ์ Chaos แล้วก็จะมีแถวสำหรับเสริมออปชันเพิ่มขึ้นมาให้เพื่อนๆสองแถวแล้วฮะ การเสริมออปชันจะใช้หินออฟอุปกรณ์ หนึ่งแสน ชิ้นนะฮะ และชิ้นส่วนมิติ สิบ ชิ้นในการออฟหนึ่งครั้งนะครับ และออฟสูงสุดของแต่ละแถวนั่นก็คือบวกหนึ่งร้อยนะครับ ในการเสริมออปชันแบบ auto หนึ่งถึงยี่สิบ นะฮะ เพื่อนๆสามารถเลือกติ๊กแบบไหนเลยก็ได้นะฮะ เพราะออปชันระดับ หนึ่งถึงยี่สิบ เมื่อเสริมออปชันล้มเหลวจะไม่มีลดนะฮะ คำแนะนำเพิ่มเติมในการออฟนะครับ เพื่อนๆควรจะเสริมออปชันไปทีละสิบนะฮะ ให้เท่าๆกันทุกชิ้นแล้วค่อยวนเริ่มออฟใหม่นะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าค่าออฟยิ่งสูงโอกาสอัปเกรดสำเร็จยิ่งน้อยนะฮะ แต่ถ้าออปชันเพื่อนๆบวก ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปจะต้องติ๊กแบบใช้ชิ้นส่วนมิติ สิบ ชิ้นในการกู้คืนออปชันนะครับ เพราะว่าออปชันระดับ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเมื่อเสริมออปชันล้มเหลวมีโอกาสที่ออปชันของเพื่อนๆจะลดลงนะครับ ออปชันระดับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ จะลดแค่ทีละหนึ่งนะฮะ ออปชันระดับ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ จะลดทีละสอง ออปชันระดับ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ จะลดทีละสามนะฮะ จะไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอันดับสุดท้ายนั่นก็คือการอัปเกรดอุปกรณ์ Chaos นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เมนูภูตดำแล้วเลือกไอคอนสีฟ้าทางขวามือเลยนะฮะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ อุปกรณ์ Chaos ก็จะมีไอเทมเพิ่มเติมสำหรับอัปเกรดนั่นก็คือใบเพิ่มโอกาสอัปเกรดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านั่นก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโอกาสติดนะครับ เช่นโอกาสอัปเกรดสำเร็จ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ใบเพิ่มอัปเกรดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสอัปเกรดติดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบเพิ่มโอกาสอัปเกรดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถหาได้จาก สอง ที่หลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง ซื้อได้ในร้าน Pearl Shop นะครับ โดยจะใช้เงิน Silver ซื้อในราคา สามร้อย เอ็ม ต่อใบ สามารถซื้อได้ สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ หรือจะใช้แต้มไมล์ในการซื้อในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไมล์ สามารถซื้อได้ สาม ครั้งต่อสัปดาห์เช่นกันนะฮะ สอง drop จาก monster ในพื้นที่ Chaos Rift หนึ่งและสอง นะฮะ ในพื้นที่ Chaos Rift หนึ่งและสอง จะต้องซื้อใบเข้านะครับ ใบเข้าจะขายที่ เอ็น พี ซี ที่ร้านขายยานะฮะ ตรงปากทางเข้า map นะฮะ ในราคา เก้าร้อยห้าสิบ เอ็ม ต่อใบนะฮะ ใบสำหรับเข้า map หนึ่งใบสามารถฟาร์มได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ และฟาร์มได้สูงสุด ห้า ใบต่อสัปดาห์นะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับช่องใส่คริสตัลของอุปกรณ์ Chaos นะครับ ถ้าอุปกรณ์เพื่อนๆบวก ห้า หรือ V จะมีช่องใส่ gem ทั้งหมด สาม ช่องนะฮะ แต่ถ้าอุปกรณ์เพื่อนๆบวก หก หรือว่า วี ไอ จะมีช่องใส่ gem ทั้งหมด สี่ ช่องนะฮะ ถ้าอุปกรณ์เพื่อนๆบวก แปด หรือ วี ไอ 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 จะมีช่องใส่ gem ทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการเพิ่มพลังตัวละครได้นะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกม Black Desert Mobile ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ